นี่คือการปล้น เงินมีเท่าไรเอามาให้หมดเดี๋ยวนี้เลย ฮะปปปล้นเหรอ แย่แล้ว เอออย่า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 ทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันจะฉันยอมแล้ว เงินมีเท่าไหร่เอามาให้หมด เออได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ฉัน ฉันเตรียมกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ เอาตังค์ไว้ให้โจรโดยเฉพาะเลยค่ะ โอ้เธอเป็นพนักงานที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆอะเตรียมเงินไว้ให้โจรด้วยนะเนี่ย งั้นเอากระเป๋าส่งมาหาฉันเดี๋ยวนี้ เออได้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 ค่ะ อย่าอย่ายิงนะคะ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะพนักงาน ไม่เป็นไร มันไม่ใช่เงินฉันเอาไปเลย เฮ้ย นั่นมันโจรปล้นธนาคารนี่ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือการจับกุม เออแต่แต่ตำรวจเหรอเนี่ย ตำรวจ หยุดเดี๋ยวนี้ ยินดีต้อนรับสู่ฮ่องกง ดินแดนแสนวิไล ยังไม่ทันได้ใช้เงิน ก็มาอยู่ในฮ่องกง เฮ้ย